เห็นไหม เพื่อนน่ะลากินแต่หมกม่วง <laughs> กินหมกม่วงกับเขา เขาแห้งมาละ ตอนไหน สบายดี
สบายดีคุณตาสบายดีคุณ
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยง อันพากันยาอัน ปูกระเบื้องแล้วก็เลยมากินข้าวพี่น้องมันตอนเที่ยงเที่ยงค่ะ กินข้าวเด้อ อาหารกะ จิ้นแห้งพี่น้องไม่น่ากิน น่าให้กินกับหยังห่านกันเลย กินชิ้นแห้ง กับมีปิ้งปลาอัน นี่ก็ปลาเค็ง
ปลาปลอม ปลาปลอม
ปลาอีดีนี่แหละ ปลาเข็งนะฮะปลาเข็ง มันเดินแบบ แห้งแห้ง ปลาเข็งค่ะ มันมีน้ำมันเนาะ ปลาเข็งหนอง แจ่วหมักเล่นพี่น้อง ว่าเนี่ยไปกินชีส มันนี่วันแจ่วหมักเล่น อะไร ว่ามัน ว่าเมียดบ่ปาด
เฮ็ดให้กินส้มกับข้าวกินข้าวนำเด้อ
แค่เขาเลยเนาะ มันขาวกับสม เอาวันเอาขาวใส่น้ำเด้อลูกเด้อ ขาวใส่ไป เดี๋ยว มันจะหมดเจ็บท้อง เออ
เออ
<laughs> กัดดีๆ กัดดีๆเร็วๆ ยังวันสุดเดียวนี่มาอีกเลย เอาละ น้ำกินข้าวมาเลยค่ะ นี่ <laughs> เสียงเจ้า ยันตะบางหายกินแต่ข้าวปุ้น เสียงว่า มักข้าวปุ้น
เทไทยบ่มีน้ำเป๊ปซี่บ่ในตู้
มี
กินเป๊ปซี่
มันสู้กับมันแซ่บ
มันกรอบโพด
มันจีอันเขาจะใส่อันนะ
บ่เขาทอดกรอบโพด
ปลาหน้าหรือทอดกรอบ
กลม กินในมัน
ในอ่ะ
ในหมักนี่
ในหมักม่วง
เอ๊ะ เขาให้เอา
มาแม่สิหั่นโอ้ยเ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 อ้ย
อย่านะลูก มันสิบาดมือ
มือฉันน่ะ มีดฉัน
อิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้ เทพไทยสิกินส้ม
หั่นอวยใส่หมากม่วง
กินส้มบ่ กินส้มแซ่บๆ เด้อพี่น้อง
สุมาเว้าเจ้านะ แซ่บแฮงเพิ่นนะ
กินก่อนหมู่เบิดหมากหนึ่ง กินหลาย
เบิดหมากหนึ่ง หมาก มาเด้อ เอิ้นสาวไผ่ไหม สาวไผ่อยากเลย
บ่ได้กินส้มแต่เฮิงเลย ข้อยกินแต่บักกะทัน
แม่นความ แต่หมากทันแต่หมากขาม มะม่วงยังทันได้กินเลยปีนี้ ส้ม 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 บ่ให้เว้า
หาแต่ได้กิน
ส้มแฮง
ม่วงมาแต่โฮงงาน
ส้มจนบ่ไหว จนขี้แตก
ขอนำลูกสาวลาว ลูกสาวน้อยลาว
ส้มจนขี้แตก
ดีๆ ลูกดีๆ
ขี้แตกใส่ส้ม
โอ้ย
ออกไป
ออกไปโลๆ เลๆ เอาเขียวกิน บาดนี้
กินหลาย เจ้าน่ะจะกินหลาย กินหลายล่ะ
บ่อยากให้เว้า
อยากให้เว้า
อยากให้เว้า
อย่าเว้ากระเทย
เฮ็ดกระตูดชาวบ้าน
ทำไมเหมือนตุ๊ดจังเลยอ่ะ
เนี่ย บอกว่าเนี่ยคือ อย่าเว้า อย่าเฮ็ด เออ มันจะเป็นบักซีเกมเนาะ เบิ่งคักนั้น
อ่ะ นี่ๆๆ
ดังเจ้า
โอ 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 ฮะ โอ ฮะ โอ
เป็นนักร้องบักซีเกมนี่บ่
มาเด้อ สาวไผ่มาเด้อ สาวไผ่น่ะอยาก อยากเพิ่นน่ะ มองๆ อยู่ในไซเพิ่นน่ะ จะมาโทรมานะ <laughs> เฮ้ย
มองอยู่หน้า
มาเลยพี่น้อง มาเด้อ
แม่เจ้าเผ็ด
อยู่หน้าบ่เป็นบ่
แม่เจ้าเผ็ดบ่แม่
บ่อยากจับปานใด
เผ็ดแต่ใช่แม่บ่ได้พริกให้
แล้วเจ้าคือ
ไม่ยอมบ่
สร้างดวงจองามันอยากเอายานมา
บ่มีเลยบ่ มาก็บ่มีเลยบ่
บ่จับ เอ้า มีกายง่วงปุ๊บมันดก
ง่ายเลยทำเนาะ
แล้วม่วงกระสอบมันก็บ่ทันได้เป็น จักหน่อยพู้นแหละ เริ่มเป็นดอก
ถ้าเบิ่งของสาวจิ๋วก็บ่มีคือกัน ในนาน่ะ
เป็นปีมัน
อื้อหือ เอ้า นั่งไว้นั่งมันแต่ว่า แม่ไปกินแต่มัน นั่งลงแม่ นั่งเด้อ นั่งลง มันนั่งมัน นั่งดีๆ
เจ้าหูเนาะ
นายมันก็กินได้คือกัน แต่หมากมันยังกินได้ กินข้าวอิ่มๆ พากันมาคนปูนอีก ตายแล้วพี่น้องจ้า ก้มก็บ่อยากลงบาด ได้แล้วได้เลยนะ กินข้าวอิ่มๆ มาคนปูนเนาะ เบิดจักสอบแล้วบุ้งมื้อนี้
สอง สามสอบนี่
สามสอบนี่เลย
สี่
สามสอบ สี่สอบนะมื้อนี้ มันได้สี่สอบ สามสอบนี่ได้พี่น้องค่ะ เรื่องมื้อนี้นั่น ได้แล้วเว้ย แล้ว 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 แล้ว
มันสิแล้ว
อ๋อ
มันอิ่มน้ำ มันแล้วแล้ว
แส่เฮามาน้ำไว้ได้พี่น้อง เฮ้ย บ่ปัดบ่นี่นะ
แล้วผู้แรกจะปัดเดียว
ผู้แรกจะปัดบ่เดียว อิ่มแฮงกินข้าวปุ้นนะ ใส่สิออกเลย อิ่มมากเลย ใส่ กิโลแท้ น้ำเต็ม ปูนสกัดขาซะเลยเนาะ วันนี้จะเป็นช่างนะคะ ปูกระเบื้องเนาะ มันจะคือไหมเนาะ มันจะคือไหม
ลูกหนึ่งเพียง เรียนดู เพื่อจะเป็นช่างปูกระเบื้อง
วันนี้จะรับบทเป็นช่าง
สวดไป อย่าให้มันสวดกลาง
มันพอดีมัน
เออ มันเรียบ
ซ้อนวัตถุแนว เฮ้ย
เดี๋ยวมันชูเจ้าก็ชูแนวเนาะ ยังมีแนวคา
ให้เป็นเบิร์ดชูแนวแท้ ที่เจ้าของเฮ็ดได้บ่ เจ้าของก็ต้องหาลายสิคะ ง่ายกว่าสาธุพระเจ้า
มันจะสั่นเท่านั้น
มันสิบ่แน่นบ่
เพราะมันขี้ปูนขึ้นมา เคาะไล่มา ถ้ามันสูง เคาะไล่ไป ไป ไป
ง่าย
เออ คืออยู่เด้ ช่างก็เพื่อ โอเค มันห่างออกหมดแล้วนะ เออ ตาย ตาย
ไม่ผ่าน
ผ่าน
อ๋อ เฮียนเนาะ เฮียน
เดี๋ยวการสร้าง เคาะถ้ามันสูงพี่ ไล่ ไล่ไป เคาะลง อย่าเคาะออกไปนั่นที่ เคาะลงตรงๆ
ไหน
โอ้ย บ่คือ
เห็นว่ามันสิบเขาโอ้ย สีขาวเลย
อ๋อเสร็จหนามันเสร็จท้องมัน
สั่งอันนี้มานะคะ อันนั้นมันผัดบ่เอา
ยาแนว
<laughs> อย่าแนว อย่าแนวบ่เอา
ของเฮาก็ชื่อในบรรดา
บ่ก็ได้มันด่านอันนี้ก็สั่งมันด่าน เอาบดสิบอกของเจ้านะ ว่าคือว่าเขาเอาใหายบักลายๆเนี่ยกับบื้อซีอันนี้นะ
ไม่ใช่ตัวนั้นก็ไม่ได้ซื้อ
ไปพอแหละสีมือดีเว้ยเอาแผ่นเดียวพอมันสิงาม
ฮะเอามาเฮ็ดต่อวันนี้ โอเคพี่น้อง <laughs> สร้างช่างกระเทินพี่น้องจ้า ในแผ่นหนึ่งขอเฮียนพี่น้อง มันการไล่ไล่ไล่กันไปเนาะหน่อยหนึ่ง มันไล่กันหน่อยหนึ่งพี่น้อง โอเคแหละไป เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่ได้ไปร้องเพลงกับปูกระเบื้องเรือนครัวพี่น้องกินข้าวแล้วก็สานต่อมื้อนี้เบิดมื้อมื้อนี้มื้ออื่นอีก แล้วหรือบ่เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกมื้ออื่นพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย